สุดท้ายก็ได้ไป casting Chanel จริงๆเวอร์จิเนียก็บอกว่าหยุด อันนี้คืองานสุดท้ายของแกเลยนะ ถ้าแกทำไม่ได้อะก็กลับบ้านไปร้องไห้ก็ไม่บอก ไม่ง่ายนะคะ
โอเค บาซาขอ welcome น้องแจนนะคะ
สวัสดีค่ะ Harper's BAZAAR Thailand นะคะ
เราก็เห็นพัฒนาการแล้วเราก็ได้เห็นโอ้โหไปอยู่โชว์นั้นโชว์นี้อะไรเงี้ยแล้วมันก็คือเป็นแบบคนไทยก็คือตื่นเต้นกันหนูมากอัปเดตชีวิตกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างคะตอนกลับไป7 เดือนที่แล้วนี่มันเริ่มต้นยังไงยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ย้อนไป7 เดือนที่แล้ว ช่วงนั้นที่ลอนดอนนะคะ ที่แจน base อยู่ที่ลอนดอนอะเหมือนเมืองร้างเลยพี่บอลเดินไปที่ไหนก็ไม่ค่อยมีคน แต่โชคดีที่ยังทำงานได้ แต่ตอนนั้นค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของการตรวจโควิดอะไรอย่างเงี้ยก็โดนจิ้มจมูกแยงจมูกทุกวันเลยค่ะ น่าจะมากกว่า 60-70 ครั้งได้แล้วในชีวิต แล้วก็เริ่มค่อยดีขึ้นดีขึ้น ทุกอย่างก็กลับมาปกติ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มปกติแล้วค่ะ
พอกลับไปตอนนั้น7 เดือนที่แล้วก็เป็น fashion week พอดีจนถึงเดินทางมาจน fashion week รอบเนี้ยมันมีอะไรที่แบบต่อสู้ฝ่าฟันใช้ชีวิตยังไงบ้างไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ร้องไห้ก็ไม่บอก มันเหมือนผ่านสงครามมาการต่อสู้เอ่ยอะไรเอ่ยมันแตกต่างจาก fashion week ปกติ คือเขาทำเป็นดิจิตอลนะคะ นางแบบก็น้อยลง การแข่งขันก็สูงขึ้น คัดจาก 40-50 คนเหลือ 20 คนหรือ 10 คนอย่างเงี้ยเราก็แบบลุ้นย้อนกลับไปซีซั่นแรกที่ตัวเองไม่ได้ซักโชว์เลยที่ปารีส คือเราคาดหวังว่าเฮ้ยเราโอเค เราได้เดิน Burberry แล้วเราเริ่มต้นมาดี พอเสร็จปุ๊บมันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่ทุกอย่าง คือแจนอะท้อมาตลอดในระยะเวลาที่ก้าวเดินอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าขามันก้าวไปเองอะคือนึกในใจว่าแบบเฮ้ยต้องไปต่อต้องไปต่อ keep going อะต้องไปให้ได้
แต่พอหลังจากจบรอบเนี้ยเราก็มาจบลอนดอนปุ๊บเราไปมิลานก่อนวะฮะหรือเรามาปารีสเลย
คือสำหรับแจนมิลานอะยากมากแล้วแจนคิดว่าพอเดินมิลานเสร็จปุ๊บอะมันดึงพลังงานเราออกไปเยอะมากหนูก็เลยแบบว่า skip มิลานเลยปีนี้ตั้งใจจะมาปารีสอย่างเดียวเลย
ซีซั่นที่แล้วถ้าเท้าความซีซั่น1ที่ปารีสคือไม่ได้ถูกไหม
นะคะ ไม่ได้เลย
ซีซั่นที่ 2ที่ปารีสได้อะไร
อันที่สองได้ Kenzo Stella McCartney ก็ยังพอโอเคที่ได้สร้าง connection รู้จักคนรู้จักสไตลิสต์พอมารอบนี้ความยากคือยากขึ้นไปอีกค่ะพี่ปอน
พอมาซีซั่นนี้
เพราะว่าเป็นยุคโควิดเขาจะเป็น request casting คือนางแบบทุกคนไม่มีสิทธิ์เดินเข้าไป casting ได้ด้วยตัวเองเลย เขาจะเช็คชื่อตรง reception ก่อนค่ะว่า โอเค you วันนี้
เรียนมาหรือเปล่า
มีชื่อไหม ถ้ามีชื่อเข้าไปได้ ถ้าไม่มีชื่อก็กลับบ้านเอเจนซี่เขาก็จะส่งรูปของนางแบบทุกคนในโมไปอะค่ะ casting director ก็จะจิ้มรูปจิ้มรูปก็มีหลายแบรนด์อยู่หนึ่งในนั้นที่ได้เข้าไป เหมือนคนเริ่มจำได้เลยด้วยว่าคนนี้ชื่อแจน พอเข้าไป casting ปุ๊บก็บอกว่าแจนใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วเราก็เรียนรู้มากขึ้นพี่ปอนรอบเนี้ยคือหนูก็ฝึกภาษาฝรั่งเศสแบบว่า bonjour ça va เราต้องนิดนึงเพราะว่าคนที่นี่ไม่เคยพูดภาษาอังกฤษ
แต่ว่าประสบการณ์ที่เรามา2ซีซั่นที่แล้วอะ มันก็ไม่เสียอะไรเลย วันที่เราไม่
ไม่เสียเลย
give up วันนั้นน่ะ มันทำให้เรามีวันนี้ รอบนี้เราเดินกี่โชว์หรือหนูจะเอา
ปารีสสามโชว์
3โชว์
ปารีสสามโชว์ไม่ง่ายนะคะ
โอเค
<laughs> ในแต่ละโชว์จะถูกเลือกเข้าไปเดิน เพราะนางแบบก็ใช้น้อยลงบางโชว์เหลือแค่ 30 หรือ 20 ปกติจะใช้กัน 60 ใช่ไหมคะก่อนนางแบบใส่กันคนละชุด ปัจจุบันก็ใส่กันคนละ2ชุดบ้าง 3 ชุดบ้าง
ถ้าเรานับปารีส3เรามีลอนดอนอีกกี่โชว์นะลูก
ลอนดอน6ค่ะ
อุ้ยเลขสวย9โชว์เลย
ลอนดอนเหมือนหนู enjoy อยู่ที่นู่นด้วยแล้วก็ base อยู่ที่นู่นนานด้วยคนก็เริ่มจำได้แจนน่ะโชคดีเหมือนไปถ่ายงานหนึ่งทีมงานก็จำได้เขาก็แบบว่าปากต่อปากไปเรื่อยๆว่ามีคนนี้อยู่ base อยู่ในเมืองนี้นะ
สมมติว่าถ้าเราจะต้องให้จำได้อย่างเงี้ยแจนจะมีการ represent ตัวเองทำ character ตัวเองยังไงไหมคะ
อาจจะเป็นสีผมด้วยใช่ตั้งแต่ Burberry ให้หนูเปลี่ยนสีผมเป็นสี copper เนี่ยค่ะมันก็เป็นความแตกต่างของสาวเอเชียแบบว่าไม่มีใครผมสีนี้เลยพี่พรแล้วก็ attitude ของหนูอะเหมือนหนูได้เรียนรู้แล้วบอกตัวเองว่างานนี้น่าจะเป็น mood ประมาณนี้เริ่มรู้งานมากขึ้นแล้วค่ะพี่ปอนว่าเขาต้องการอะไรแบบไหน
ปารีสรอบนี้เนี่ยมัน3โชว์เนี้ยมันทับยังไงไหนลองแบบแอบเล่าเป็นทีละโชว์ให้พี่ฟังได้ไหมคะ
โชว์แรกเริ่มด้วยโคเช่ค่ะตื่นเต้นมากที่ได้เดินโชว์อ่ะคือแบบอะไรก็ได้ที่ไป cast มาเป็นสิบสิบอันหรือว่าไปเจอลูกค้ามาเยอะมากก็ได้อันแรกไป
โชว์ที่2ก็คือ Rick Owens
โชว์ที่สอง Rick Owens
แต่ว่าลุคดีมากเลยนะ
โอ้ยตื่นเต้นมาก ผมแบบโอ้โหสะพรึงนางยีนางหนีบสุดหนังหัวคือเหมือนจะหลุดแล้วช่างผมก็ถาม are you okay are you okay เออโอเค <laughs> คือตอนแรกไม่โอเคแต่พอโชว์ออกมาแล้วแบบทุกอย่างสวยโอเคแล้วแบบ location ดีแล้วก็ได้เจอป้ามิเชลด้วยป้ามิเชลเดินเปิดไม่คิดว่าจะได้เจอพี่บอล
สวยมาก นี่มันคือมันรวมหลายๆ element ในนั้นเนี่ยตอนแรกบอกเขาไม่ได้ข่าวว่าแจนเจริญนี้เราดูอันนี้เราก็แบบหืมเราก็แบบหืมอย่างนี้เลยนะสวยมาก
ก่อนเดินออกอะพี่ปอน Rick Owens ก็แบบจับชุดใช่ไหมเพราะนางจะเช็ค look ทุกคนนางก็พูดกับหนูว่า you look so beautiful beautiful โอเคก็เดินออกไปแบบมั่นใจมากแล้วเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นคือเจออารยาบัวพี่บอลคนไทยมาแล้ว หนูมีความฝันว่าอยากให้นางแบบไทยอะมากันเป็นแก๊งๆเหมือนนางแบบเกาหลีไงโอเคได้ Rick Owens แล้วอยากกลับลอนดอนแล้วอะไรตอนนั้นแต่เอเจนซี่ที่นี่ก็ยื้อบอกว่าอย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับเดี๋ยวมี option มี casting แล้วสุดท้ายก็ได้ไป casting Chanel จริงๆคือไม่คิดว่าเขาจะเรียกเข้าไปแล้วเพราะว่ามันยากมากแล้วแข่งขันสูงมากค่ะพี่บอลแล้ววันนั้นไม่คิดว่าจะได้เจอเวอร์จิเนียหนูก็เดินเข้าไปไม่คิดว่านางอยู่จริงๆแล้วนางหันมาพี่ปอนคือข้างในแบบหัวใจจะระเบิดมันตื่นเต้นมากมันเป็นความฝันนะพี่ปอน
อยากรู้ตอนลุ้นนะลุ้นอยู่ไหน
ไม่อยู่ห้องเลยค่ะไม่อยู่คนเดียวถ้าอยู่คนเดียวไปบ้าแน่พี่บอลหนูก็นัดอ่ะอารยาบัวเบลล่าอยู่ไหนออกมาเจอกันออกมาไปเที่ยวเดินเล่นในเมืองถ่ายรูปแล้วนั่งรอคิวอยู่หน้าร้านบาร์บีคิวอ่ะพี่ปอน
เออเออ
และเอเจนซี่โทรมา แจนพร้อมหรือยังมีข่าวดีมาบอกเอซี่ก็โทรมาบอกมี fitting นะพอได้ยินปุ๊บหนูไม่เชื่อมันคือมัน blank ไปเลยอะพี่ปอนคือหนูคิดตอนไป cast ว่าเฮ้ยได้ไม่ได้อะคือแบบอิ่มใจตอนนั้นแล้วอะเฮ้ยเรามา fitting แล้วเหรอเนี่ย
คือยังไปแบบลอยๆอยู่
ลอยข้างในพี่บอลแต่ข้างนอกมีสตินะคะเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วว่า
เข้าใจแต่แบบ
inner ลอยออกมาไม่ได้ไม่ได้เราต้องมีสติเราต้องแบบโอเคคนนี้คือใครคนนั้นคือใครเราต้องทำอะไรตอนแรกเขาเขียนชื่อหนูไว้เป็นเดรสเวอร์จิเนียก็บอกว่าหยุดเปลี่ยนเป็นชุดหนังอันนี้เวอร์จิเนียเป็นคนหยิบชุดแล้วก็แจ็คเก็ตมาสวมให้หนู หนูก็แบบเฮ้ย แล้วเวอร์จิเนียเหมือนรูดเสื้อผ้าที่มันบังกระจกอันใหญ่อยู่อะค่ะรูดทั้งราวเลยก็สะกิดหนูแล้วก็ชี้ไปที่กระจกบอกให้ส่องกระจกสิ
นี่คือแค่ฟังตามแล้วยังรู้สึกเลยว่านี่มันแบบ มันฟินมากๆแล้วว่าตอนที่ไปถึงโชว์จริงละน่าจะหลุดความตื่นเต้นมันเป็นยังไงบ้าง
วันที่พร้อมพอทำตี 5ค่ะพี่ปอนพอตอนซ้อมปุ๊บเซอร์ไพรส์มากคือเขาบีบว่าอยากให้เดิน 80 90 เอาแล้วสนุกแน่เลยวันเนี้ยทุกคนก็เดินออกมาเอาหมุนหมุนหมุนซ้อมออกมาหนูก็แบบสวยจังเลยแต่หนูก็ยังมีสติว่าหนูก็ต้องสู้เขานั่งดูไปโอเคคนนี้หมุนแบบนี้เขาจิกเขาเล่นแบบนี้เราต้องไม่ซ้ำ
โชว์ของ Chanel รอบนี้เนี่ยเขาก็แตกต่างเรียกว่าแตกต่างจากทุกๆซีซั่น
เหมือนเขาไม่ได้ทำแบบนี้มานานมากแล้วอะค่ะ
ถ้าอธิบายเป็นคำตอนที่แบบเดินโชว์ Chanel จบพูดกับตัวเองยังไงบ้าง
ตอนที่ backstage ก่อนพี่บอลโอ้น้ำตาคลอพี่บอลเวอร์จิเนียน้ำตาคลอหนูก็คิดในใจแบบอย่าร้องนะอย่าร้องนะถ้าร้องฉันร้องแน่เลยเลยภูมิใจในตัวเองมากแล้วก็แบบคือมันอิ่มอะพี่บอลมันทำได้แล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือมันไกลตัวมากอะคือหนูไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองสักเท่าไหร่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นตั้งแต่วันแรกเลยคือพอหนูแบบอยู่หน้ากล้องปุ๊บอะตากับหน้ากับทุกอย่างมันมา
ค่ะ คือหนูคิดในการแบบไปทำงานทุกครั้งอ่ะอันนี้คืองานสุดท้ายของแกเลยนะถ้าแกทำไม่ได้อ่ะก็กลับบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยทำให้เต็มที่ค่ะ
ทุกคนก็น่าจะแบบมองหนูกับมองน้องบัวเนี่ยเป็น role model ที่จะทำให้รู้สึกว่าอยากเป็นแบบนี้อยากเป็นแบบนี้
ว่าทุกคนทำได้อะมันเป็นยุค diverse แล้วค่ะพี่บอลมีคนไทยมาได้เดินแล้วอะหลังจากที่เรามายาวนานตั้งแต่ที่พี่สีได้เดินหลุยส์วิตตองไหมคะ
แจนพูดตลอดว่าอยากให้คนไทยอยู่ตรงนี้อยากให้โลกได้รู้ว่าจริงๆคนไทยก็ทำได้และจริงๆเราก็
ใช่ค่ะ
มีศักยภาพ
พอหนูได้เริ่มไปคุยว่าเออเนี่ยฉันมาจากประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาก็แบบจะถามต่อเรื่องแบบวงการแฟชั่นที่ไทยเป็นยังไงหรือว่าเขาจะสนใจมากขึ้นนะคะพี่ปอนว่าประเทศไทยมี magazine อะไรบ้างหรือว่ามีแบรนด์อะไรบ้างเนี่ยค่ะ
Fashion Week แบบนี้ traditional Fashion Week เป็นแฟชั่นปกติกับออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยในมุมแจนแจนมองว่าคิดว่ามันกลับมาจริงจังไหมหรือมันต้องผสมผสานกันหรือเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ซีซั่นนี้เห็นได้ชัดเลยนะพี่บอลมันมีความผสมผสานนะคะอย่างโชว์ชาแนลเขาก็แขกมาดูด้วย แล้วก็เป็น live stream ส่วนตัวหนูว่าหนูชอบนะแบบเนี้ยคือทั้งแบบมีคนมานั่งดูด้วยแล้วก็เป็น live stream ด้วยคือแบบมันกว้างขึ้นมันทำให้คนได้เห็นเยอะขึ้นนะคะพี่ปอนแต่ก็ยังมีหลายๆโชว์ที่เขาทำเป็นดิจิตอลอยู่นะคะพี่ปอนหรือไม่ก็ทำเป็นแบบภาพนิ่งไปเลย
จ้ะ แต่ละแบบมันก็ต่างกันเนาะโชว์จริงกับ
ใช่
live stream มันก็เข้าถึงกลุ่มคนต่างกันรวมถึงแบบจำนวนด้วยมีผลงานอะไรที่เรารอติดตามไหมคะหลังจากนี้
ค่ะ
หรือมันยังบอกไม่ได้
รอลุ้นนะคะ
แน่เลยใช่ไหม
ใช่ เอาจริงบางทีบอกไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าจะออกมาไหม โอชาแนลเนี่ยใช่ confirm ก่อนวันเดินนะคือตอนคืนก่อนวันเดินเลย
นี่เดี๋ยวเขาจะมีกูตูปะเนี่ย
อันนั้นลุ้นต่อไปค่ะหนูจะก้าวต่อไปแล้วก็พยายามต่อไปพี่ปอน
สุดท้ายค่ะถ้ามีเป็นรุ่นน้องหลังจากนี้หรือคนที่แบบเตรียมตัวอยากจะเป็นโมเดลแจนคิดว่าแจนจะมีอะไรเป็น key to success ให้กับ
คีย์คือหาอะไรก็ได้ที่มีความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดเราเข้าใจแหละมีเราเป็นไอดอลได้แต่อย่าไปเหมือนใครให้เป็นตัวของตัวเองค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือความอดทนพี่ปอนความอดทนอย่างสูงมากด้วยนะคะคือจะให้นั่งรอ 3-4 ชั่วโมงอ่ะได้ความอดทนสำคัญมากค่ะสำหรับอาชีพนางแบบ
นับถือหัวใจหนูนะเหมือนเราไปเบิกทางตรงนั้นนะมันก็จะไม่รู้ว่าเดินข้างหน้าต่อเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวายังไงดี
ค่ะมันจะมีความคิดขึ้นมาหมดทุกอย่างแหละที่เป็น negative อะแต่คือแจนอะ think positive ตลอดโอเควันนี้เหนื่อยมากแต่อย่างน้อย <laughs> วันนี้เราก็ได้เห็นหอไอเฟลหรือว่าท้องฟ้าก็ยังสวยเนาะอะไรอย่างเงี้ยพยายามหาสิ่งดีๆเข้ามาถ้าคิดลบไปยังไงอะมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแจนก็มีโอกาสได้คุยกับบัวแบบบัวเป็นนักสู้มากเลยนะพี่ปอน
การทำอาชีพนางแบบหรืออาชีพในวงการแฟชั่นมันคือนับประสบการณ์แล้วเป็นความสำเร็จทุกวันเนาะวันนี้ได้ cast แล้ววันนี้ได้โชว์แล้ววันนี้ได้ถ่ายอันนี้แล้วบาซาเองนะแล้วก็คนไทยทุกคนเชียร์พี่แจนอยู่แล้วก็หมายความว่าเป็นกำลังใจให้น้องมีอะไรที่ให้คนไทยรู้ได้ลุ้นไปได้ด้วยตื่นเต้นด้วยกันได้ก็แชร์มา
อืม ค่ะ ค่ะพี่ ได้เลยค่ะพี่ปอน
นะคะ
ขอบคุณ BAZAAR Thailand แล้วก็ขอบคุณพี่ปอนด้วยนะคะ